ต่อนะครับแปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอวังเมสุกังเอกังสมัยยังภควาปาราสียังวิหารติสิปตานิมิกตายเยตระโคภควาปยาวคีเยภิกขุมันติสิติวะเมภิกเวกันตาปวัสสิเตนะนะเสวิตาปโยจยังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคอิโนคัมโมปุตุสันนิโกอนาริโยอนันตสัญญิโก อิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตตสัญญิโกเอเตเตภิกเวอุปวันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกาลนิยานะกาลนีอุปสมยาบิญญาสัมโพธายานิบานายสังวัตติ กัตมาจสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกาลนิยานะกาลนีอุปสมยาบิญญาสัมโพธายานิบานายสังวัตติยายะเมวะโยอคังคิโกมังโกสายันตินังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาสีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโกสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกาลนี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายานิบานายสังวัตติ อิทังโขปนาภิกเวทุกขังอริยสัจจังสาติปิทุกขังสาราปิทุกขังมรณปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโท มานัสุปายาสาปิทุกขาปิสัมปยุโกทุกโขปิวิปยุโกทุกโขยัมปิสนาลาปติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปทานังขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายันตานาโปโนภาวิกานันทิลาคะสะคตาตาลตาลาบินันทิเนสยติงทางกามตนาภาวตนาวิภาวตนาอิทังโขปนาภิกเวทุกขานิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวตนายะอาเสสวิลากานิโรโตจักโคปฏิสันสิสักโคมุนิอนาลโยอิทังโขปนาภิกเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอโยอังคังคิโกปัจโกสายติงตัง ติงตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาสีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขมณีตังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขมณีตังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขมณีตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหัตตปันติเมภิกขเว ปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขมณีตังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะยินันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตปาติญาณังอุตปาติปัญญา อุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโขมณีตังทุกขสมุทัยโย อายสัจจัง อายสัจจันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตาเมสุจักขุตปุอุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติงาโลโกอุตบาติตังโขมณิตังทุกขานิโรโตอายสัจจังสาติกตัมเปตาพันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตาเมสุจักขุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติงาโลโกอุตบาติตังโขมณิตังทุกขานิโรโตอายสัจจังสาติกตันติเมภิกขเว ปุเปนะสุเตสุตาเมสุจักขุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติงาโลโกอุตบาติตังทุกขา ทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทายสัจจันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตาเมสุจักขุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติงาโลโกอุตบาติตังโขมณิตังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทายสัจจังภาวิตาปันติเมภิกขเว ปุเปนะสุเตสุตาเมสุจักขุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติงาโลโกอุตบาติตังโขมณิตังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอายสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเปนะสุเตสุตเมสุจักขุตบาติยานังอุตบาติปัญญาอุตบาติวิชาอุตบาติอาโลโกอุตบาติ ยาวกิวัจจเมภิกขเวเมสุจตุสุอายสัจเจสุเอวันติปรินทวันตาสากลังยถาพุตังญาณทัสนังนะสุวิตังอโหสิเนวะตวหัง ภิกขเวสเทวะเกโลเกสมานะเกสัพพมะเกสะสมณปามานิยาปัจจายสัตมุสายานุตนังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิยโตจะโคเมภิกขเวมิสุจตุสุอายสัจเจสุเอวันติปรินทวัฏาสากลังยถาพุตัง ญาณทัสนังสุวิตังอโหสิอัตหังภิกขเวสเตวะเกโลเกสมาละเกสัพพมะเกสาสมณพมณิยปัจจายสมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิญาณัจจปนะเมตัสนังอุตปาติกากุมปาเมวิมุตติอายมติมาสาตินันทิตานิปุณปวติอิทัมโวจะภะคะวาอันตมนาปัญญวคียาภิกขุภะคะวะโตปัสสิตังปินันตุอิมัสมิงจปนะเวยากนาสมิงปัญญามเนอายสมันโตโคตัญญาสาวิลชังวิตมลังธรรมจักขุตปาติยังขีติ สมุทัยธรรม ยะธัมมังสัพพันตังนิโรธามันติ ปวัติเตจะภะคะวะธรรมจักเกภุมาเทวสนมโนทาเวสุตเอตัมภะคะวะตาปะสิยังอิสิปัตเตมิกตยนุตรังธรรมจักขมวติตังอภวติยังสมณินาวาปมะเนนาวาเทเวนาวามะเลนาวาภูมุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติติภูมานังเทวานังสันตังสุตวา จตุมาราชิกาเทวสัตมุสาเวสุจตุมาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวาติงสาเทวสัตมุสาเวสุตาวาติงสานังเทวานังสัตตังสุ สุตวายามาเทวสัตมุสาเวสุยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวสัตมุสาเวสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมาติเทวสัตมุสาเวสุนิมาตินังเทวานังสัตตังสุตวาปานิมิตาวาสวัตติเทวสัตมุสาเวสุปานิมิตาวาสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวา พมจายิกาเทวสัตมุสาเวสุเอตัมภควตาปานาสิยังอิสิปัตเนมิกตายนุตรังธรรมจักขังภวติยังสัม ปวัติตังอปวัตติยังสัมมเนนวาปมเนนวา เทเวนวามะเลนวาปมุนาวาคีนาจิวาลุกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตหามูเตนะยาวะปามาโลกาสัทโทอาปุกันสิงอาปุกันกันสิงอายัญจะตัสสะสังสีโลกาตาตุสังกัปปิสัมมากัมปิสัมภเวทิอาปามาโนจาโอลาโลปาโสโลเคปตุลาโหสิ อาเตงกัมเมเตอาเตงกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขปะกวาอุตานังอุตานิสิอัญญาสิวัตโบโกตัญโย อัญญาสิวัตโบโกตัญโยติอิติอิยังอาชสมันโตโกตัญญาสาอัญญาโกตัญโยเตวะนามังอาหุสิติ